เส้นทางสู่ชิงแชมป์โลก โมเมแป้น เผยแผนเตรียมร่างกายต่อเนื่องเชื่ออุ่นเครื่องจีนได้ประโยชน์เยอะ วันที่ 14 สค 68 ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้นก่อนศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย จะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม 7 กันยายน โมเม ธนัชชาสุขสดและปิยนุชแป้นน้อยยืนยันทีมทำร่างกายกันมาตลอด ไม่เว้นแม้แต่ช่วงแข่งซีวีลีก 2025 ตอนนี้นักกีฬาทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บแม้จะมีอาการเมื่อยล้าเล็กน้อยแต่โดยรวมสภาพร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ ปิยนุชกล่าวว่าจริงๆทีมทำร่างกายกันมาตลอดและมีการวางแผนเรื่องการเตรียมร่างกายหลัง VNL ตอนนี้ทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บอาจมีเมื่อยล้าเล็กน้อยแต่โดยรวมสภาพร่างกายสมบูรณ์แบบ เป้ารอบแรกทีมต้องการชนะทุกแมตช์แต่จะโฟกัสทีละแมตช์เพราะแต่ละแมตช์สำคัญต่อทีมทีมอยากเก็บแต่ละแมตช์ให้ดีที่สุด ด้านธนัชชากล่าวว่าหลังจบ VNL ทีมก็วางแผนเตรียมร่างกายอย่างดีไม่ได้มองข้าม ช่วงแข่งซีวีลีกทีมทำร่างกายอย่างหนักทั้งก่อนแข่งและช่วงแข่งเช่นการฝึกเวทเทรนนิ่งตอนนี้ทุกคนร่างกายแข็งแรงเต็มที่ รอบแรกเป็นโอกาสที่ดีของทีมคู่แข่งส่วนใหญ่เป็นทีมยุโรปที่มีผู้เล่นตัวใหญ่ทีมมีเป้าหมายและจุดยืนของตัวเองในการเล่นรอบต่อไปและจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้การได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับโลกอย่างจีนถือเป็นการเตรียมทีมที่ดีความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนค่อนข้างดีและปีนี้ครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศ การได้เจอผู้เล่นตัวสูงใหญ่ช่วยทดสอบทีมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแมตช์สำคัญในชิงแชมป์โลก